มวยนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจมวยนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใจไหมโอ้ยตายละลีหนาวมาปะเนี่ย คุณมาจากมองโกเลียหรือเปล่าคะเออยิ้มนะเออยิ้มยิ้ม
ยิ้มแบบแย่
ยิ้มแบบแย่เป็นยังไงคะ ชุดนี้
เปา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 
แฟชั่น oversize ของคุณ สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห
เปา
ฮะเซ็กซี่จังเลยค่ะสวยไหมคะ
เบาเบาเบา เบา
ชอบไหมคะ วายเอ้าเด็กผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้วคะ
一边。
ทำไมเป็นอากงมาแทน สวัสดีค่ะ ขอไหว้หน่อย ไหว้หน่อยค่ะ
要不然
ไหว้ค่ะ ไหว้หน่อยค่ะ โอ้ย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 เอนนอนไปกว่าสบายใจ
出来太重了。
โอ้ยโอ้ยหนักพุงหนักพุง หนักพุง ไอ้เย้ยหนักพุง หนักพุงเหรอคะ